เอาดูโปรนี้นะ อันนี้คือสีดำ สีดำกับสีเงินล้วนช่องไฟประมาณนี้ จากหนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่น เหลือห้าหมื่นห้า ดูดิกระชากใจลูกค้าได้ไหมนะโปรกระชากใจอีบานนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเหลืออยู่ห้าหมื่นห้า สีดำ ช่องไฟประมาณนี้นะอลูมิเนียมอ่าสวยๆนะเฮียจะบอกให้ว่า ถ้าติดรีโมทด้วย รีโมทปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไปติดตั้งพร้อมกันลูกค้าสั่งพร้อมกันเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะส่วนเรื่องอ่าใครอยากได้อะไรไงอยากได้ถูกดีกว่านี้ก็มีให้อีกนะไอ้บานเนี้ยกว้างหกเมตรสูงสองเมตร สิบเซน ใครสนใจทักมาเอาตามนั้นแหละ